พามาดูไอ้ยักษ์คุณผู้ชม ไอ้ยักษ์ของเรา อ้าวเฮ้ย ตายเหรอ อ๋อ ลอกคราบฮะ ลอกคราบ ลอกคราบแล้ว เดี๋ยวพี่จอน ถ่ายน้ำให้ดูฮะ เนี่ยไอ้ยักษ์ของเรา มี2ตัวฮะในบ่อเนี้ย เดิมทีมี3ตัว ปีนหนีไปตัวหนึ่ง หาทั่วบ้านไม่เจอไปเจออีกที2 อาทิตย์ผ่านไปฮะกลายเป็นศพอยู่หลังบ้าน ตัวใหญ่นะ2 ขีดกว่าๆนี่นิ่มอยู่ฮะ ลอกคราบใหม่ตัวนี้ลอกคราบใหม่ ตัวแข็งเร็วฮะ พี่จอนเพิ่งจะเห็นคราบที่เขาลอกเมื่อเช้านี้เองแสดงว่าเขาก็เพิ่งลอกได้ไม่นานแต่ ก็เปลือกแข็งในระดับหนึ่งแล้ว ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวนี้ เปลือกแข็งปึ๊ก ยังไม่ลอกคราบเลย นี่ฮะ ไอ้ยักษ์ของเรา ที่มันปีนหนีอ่ะมันฉลาดมากนะคุณผู้ชม มันก็จะหนีบขึ้นไปตามสายออกซิเจนเนี่ยแล้วก็ปีนออกไปพี่จอนก็เลยเอา แผ่นไม้มาทับไว้ฮะ แผ่นกระดาน หรือแผ่นไม้ก็ได้ มาทับเอาไว้ หมดสิทธิ์ออกเลยฮะ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงแล้วให้ออกซิเจนน่ะ ต้องระวังให้ดีฮะ เขาหนีบสายออกซิเจนแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็หนีพี่จอนแอบดูแล้วพี่จอนก็เลยเอาไม้มาปิดไว้ ปิดพาดสายไว้ พี่จอนเอาหอยเชอรี่มาปล่อยไว้เพื่อให้เขาวางไข่แล้วพอฟักออกมาเป็นตัว กุ้งเราก็จะได้กินลูกหอยเชอรี่เป็นอาหารฮะเป็นอาหารเสริมโปรตีนชั้นดี แต่ว่าเวลาเราเอาอาหารให้กุ้งเนี่ยอาหารเม็ดเนี่ยหอยมันก็จะกินด้วย บ่อนี้ก็เหลือ2ตัวฮะ ปีนหนีหายไปตัวหนึ่งเช่นกัน อันนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยแหละ สวยฮะ นี่ยังไม่ลอกคราบเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวพอถ่ายน้ำเสร็จเราก็จะให้ แร่ธาตุรวมแล้วก็แคลเซียมฮะ เรียบร้อยฮะ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ นานๆจะเปลี่ยนน้ำทีหนึ่งคุณผู้ชม ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนั่นแหละ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่าย ผักบุ้งที่ใส่ไว้ก็ให้ลูกหอยกินแล้วก็กุ้งก็กินด้วยฮะ ใบหูกวางแห้งเนี่ย กุ้งก้ามแดงกินดีมากเลยนะคุณผู้ชม สามารถเก็บไปไว้ให้กุ้งกินได้ฮะ มันมีทั้งหมด9ตัวคุณผู้ชม2ตัวนะปีนออกไปตาย แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะปีนกลับลงไปบ่อกุ้งแม่น้ำฮะบ่อใหญ่ ตัวนี้นะดีหน่อยที่ยังรู้จักที่จะกลับมาที่บ่อนี้ฮะ พี่จอนติดค้างไว้ก่อนนะสำหรับท่านที่อยากจะดูอัปเดตกุ้งแม่น้ำที่พี่จอนมาปล่อยไว้ในบ่อเนี้ยยังไม่อยากมาแตะมันคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราแตะเปลี่ยนน้ำปุ๊บกุ้งมันก็จะน็อกทันทีตอนนี้มันเริ่มชินกับน้ำฝนแล้วปล่อยให้มันอยู่ในนี้ก่อน นี่ก็กำลังจะตกอีกแล้วคุณผู้ชม เป็นก้อนเมฆมาแล้วครึ้มมาแล้วฮะ ก็ปล่อยให้ตกไปฮะพี่จอนก็จะปล่อยให้น้ำล้นออก พอมันเต็มแล้วมันก็จะล้นออกรูคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็บำบัดน้ำไปก่อนฮะ พี่จอนใช้ปูนขาวนะโรยปูนขาวโรยเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ปรับสมดุลในน้ำแล้วก็หว่านเกลือตามปูนขาวพี่จอนไม่ได้ใช้เยอะหรอกฮะบ่อพี่จอนเนี่ยก็ใช้3กำมือหว่านให้ทั่ว เสร็จแล้วก็เกลือถุงละ5 บาทเกลือจากทะเลนะคุณผู้ชม เกลือทะเลเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ฆ่าเชื้อในน้ำได้ดีที่สุดฮะ เกลือทะเลก็คือเกลือที่มาจากแหล่งทะเลชลบุรีระยองจันทร์ตราดสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็นเกลือบ้านเราก็จะคุณสมบัติก็จะไม่สู้เกลือทะเลฮะที่เห็นเขียวๆคือแหนแดงคุณผู้ชมไว้บำบัดน้ำคลิปถัดไปพี่จอนจะอัปเดตให้ดูแน่นอนฮะสำหรับแฟนๆกุ้งแม่น้ำในบ่อซีเมนต์พี่จอนได้เอากุ้งเล็กมาเพิ่ม190 กว่าตัว การที่เราเอากุ้งใหญ่กับกุ้งเล็กมาปล่อยไว้ด้วยกันเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นอยู่นะคุณผู้ชม เพราะนั้นคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่ามันมีปัญหาอะไร